สวัสดีครับ มาพบกับอากูอีกแล้วนะครับ วันนี้อากูจะพาไปรู้จักกับชาวพฤหัสปีชวดนะครับ คนพฤหัสปีชวดนะครับ เป็นคนมีสติปัญญาดีเลิศ ชอบการเรียนรู้ครับ แล้วก็เป็นคนมีคุณธรรมสูงครับ แต่ข้อเสียก็คืออ่อนไหวครับ แล้วก็ขี้สงสารครับ จนถูกคนอื่นเอาเปรียบอยู่ตลอด ในอดีตที่ผ่านมานะครับ เขามักจะถูกเพื่อนสนิทหรือไม่ก็ผู้ใหญ่ที่เคารพทรยศทำให้เจ็บปวด เขาเคยแบกภาระที่มันหนักเกินตัว จนเกือบหมดไฟ แต่ความเมตตาของเขานะครับ คือเกราะป้องกันตัวที่ให้รอดมาได้ครับ ดวงกำลังเข้าสู่เมตตามหานิยมนะครับ การงานจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ การเงินจะมีช่องทางใหม่ ๆ ที่เข้ามาจากความรู้และความสามารถของตัวชาวพฤหัสปีชวดครับสำหรับเรื่องความรักนะครับ ท่านต้องกล้าพูดความในใจ แล้วลดเรื่องความโลกสวยลงบ้าง อย่าปล่อยให้ความดีของตัวเอง กลายเป็นความน่าเบื่อ ในสายตาคนที่รักนะครับ คุณมีพระปางสมาธิคุ้มครองอยู่นะครับ ควรสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิให้เป็นประจำนะครับ ส่วนเทพประจำปีชวดก็คือ พระแม่ลักษมีครับ สีนำโชคก็คือ สีแดง สีเหลือง สีทอง โปรดจำไว้นะครับว่าสติสำคัญที่สุด ฟังหูไว้หูนำส่วนที่ดีๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วพบกับอากูใหม่ในคลิปหน้าครับ